วันนี้เค้กพามาทำสวยกันอีกแล้ว ก็หลังจากคลิปที่แล้วเราพาไปทำจมูก เราพาไปทำเลสิกกันมาแล้ว วันนี้เราพามาทำตัวช่วยเรื่องหน้าใสกันปะเพราะว่าตอนนี้ก็หลังจากมหกรรมสิวหายก็ยังมีทิ้งรอยบ้าง วันนี้นะคะเค้กอยู่ที่คลินิก Miss Skin by หมอปอนั่นเอง เคยได้รักษาทำการรักษาสิวเนี่ยกับคุณหมอปออ่าแล้วก็วันนี้ได้แวะมาหาคุณหมอที่คลินิกโดยตรงเลยหลังจากที่เราคุยผ่านทางโทรศัพท์กันมาหลายรอบแล้วปะอยากจะบอกว่าที่เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่าคุณหมอปอเนี่ยที่เราได้รับทำการรักษาสิวเนี่ยจบแพทย์เฉพาะทางผิวหนังมาเลยนะคะทุกคนก็เฉพาะทางจริงๆนะแบบไม่ได้แบบเป็นแบบหมอทั่วไปอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากลบ เครื่องสำอางออกว่ามันจะมีรอยปุ๊บปะปุ๊บปะนิดหน่อยเพราะว่าไม่เคยฉีดพวกตัวหน้าใสอะไรแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงก็ตอนนี้ขึ้นเตียงแล้ว โอเคค่ะก็ตอนนี้นะคะก็คือเค้กคลีนหน้าเสร็จแล้วแล้วก็คุณหมอเข้ามาแล้วนะคะก็ตอนนี้อย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้แต่งหน้ามาไม่เห็นรอยตอนนี้อาจจะเห็นรอยแบบจุดแดงๆดำๆรอยสิวที่มันยังเอาไม่อยู่ทายาแล้วแต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ไม่ใสไม่ทันใจอะไรอย่างนี้ก็เลยก็วันนี้มาพึ่งคุณหมอนะคะวันนี้เราจะฉีดเป็นตัวไหนกันนะคะคุณหมอ
ได้เลย วันนี้นะคะก็อยู่ที่ Miss Skin เนาะของเราเนี่ยของเด็ดก็คือไวท์ค่ะ ตัวไวท์ Dr.mangpor ค่ะ ซึ่งตัวไวท์เองเป็นที่รวมของวิตามินนะคะ และสารที่ช่วยในการทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยลดในเรื่องรอยดำรอยแดงเก่งมากเลย
อืม อืม
อืม การฉีดนะคะเราก็จะฉีดไปทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ห่างกันทุก สอง สัปดาห์ได้เลยนะคะ
อืม
ผลที่ได้ก็จะแบบปังมากผิวนะคะ
ปังมาก
ก็จะใสขึ้นรอยดำรอยแดงสิวหายไปอื
อืม อื
ม เลยอยากจะ
ม
ให้เค้กได้ลองฉีดตัวนี้ อ่า
ได้ค่ะมันจะแบบฉ่ำๆตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมคะ
ใช่ครั้งแรกเลยใช่
ครั้งแรกเลยใช่ไหมแต่ว่าก็ถ้าสม่ำเสมอมันก็จะดี
ปังมากขึ้น
ปังมากขึ้นอืมดีเพราะว่าตอนนี้แค่ว่าก็หน้าอาจจะแบบหมองๆนิดนึง
อืมประมาณนั้นใช่ อืม
ถ้ามันใสขึ้นมันน่าจะดูเปล่งขึ้น
งานด้วยเนาะ งานบางทีงานน้องเค้กก็จะแบบ
พอมันนอนดึกอ่ามันจะดูหน้าหมอง
นอนดึกอืม ตัวนี้แหละตอบโจทย์
ๆได้ค่ะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ได้ค่ะโอเคลองดูกัน หนึ่ง สอง สาม จะฉีดไปตรงที่แบบเป็นบริเวณของที่เป็นรอยดำค่ะ
ที่อยู่ถ้าไม่มีราชาน่าจะเจ็บอยู่
เนี่ยจะอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโอเค
อื
แต่ว่าถ้าช่วยหน่อยดีกว่า
ม
ก็คือเหมือนแบบมี ต้องแบบ
โอเคตอนนี้นะคะก็ฉีดเสร็จแล้วก็คือไม่เจ็บเลยจำนวนแบบคล้ายๆเหมือนฉีดโบท็อกซ์สายแบบฉีด
อืม
fat ก็จะแบบประมาณนี้อยู่แล้วก็จะมีประคบน้ำแข็งอะไรให้นะคะก็จะฉีดบริเวณทั่วหน้าหรือว่าบริเวณรอยที่เป็นรอยสิวรอยดำรอยแดงของเราจริงๆดีกว่าก็ อันนี้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะสำหรับโซน
ใช่ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพอดีก็คือด้วยการที่ว่าเราฉีดรอยดำรอยแดงสิวด้วย
อืม
กดสิวด้วย แพทย์กดนะ แพทย์กดอย่ามาแพทย์กดแล้วอีกตัวหนึงคือการฉีดสิวด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ฉีดรอยดำรอยแดงทั้งหมด
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้โหคุ้มมาก
อืม แต่ว่าหมอทำเองใช
คุ้มมากคุ้มมาก ต่อทำเอง่ทำเองกับมือ
จะไม่เหมือนแบบ บางทีคลินิกอื่นเขาจะแบบมีผู้ช่วยใช่ไหมอันนี้ขอทำเองกับมือเลย
อ่าอ่าใช่ใช่ คุณหมอฝากคลินิกนิดนึงแล้วก็ฝากเพจว่าอยู่ที่ไหนนะคะ
ได้ค่ะ คลินิกนะคะ Miss skin clinic นะคะ อยู่บริเวณของศรีวราทาวน์อินทาวน์นะคะ ติดตามได้จาก Facebook คิดถึงงานผิวคิดถึงหมอปอนะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วใครใครสนใจก็ ดี เอ็ม มาได้ทางแฟนเพจได้เลยนะคะ
ได้
หรือว่าแอบ
เลย
ดี เอ็ม ทางน้องเค้กได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวมาทางเค้กก็ได้เพราะว่ามีคนทักมาถามหลายคนมีเพื่อนเค้กไปเป็น
โอเค อืม
คนไข้คุณหมอ
อ๋อ
คนหนึ่งด้วยใช่ตามไป
อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ได้ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย